ามห่วงใย คงบ่มีภัยฮักเอื้อยสำผัวกับลูกเอื้อยแล้ว รู้ตัวอยู่เนาะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแน่ บ่โสดก็เบื่อสิแล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา สวัสดีครับแบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งแฟนผู้ใด ขี้ขาดฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสุมหลายใจเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ ขอเสียงพี่น้องทางบึงกาฬนะครับ เออ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอีเมลเฮา มา ยกย้ายสายแอว <laughs> ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อนี้กินข้าวอิ่มอยู่เนาะ มา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยฮักเอื้อยสำผัวกับลูกเอื้อยแล้ว อาหูโตอยู่เนาะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดก็เบื่อสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันเอื้อยบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จี ก็แบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งแฟนผู้ใด ขี้ขานฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสุมหลายใจเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจำ โตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ขอเสียงข้างหลังนะ คือเป็นตาแซบแถวว่าเนาะกินมือนี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หอมตะบะหุ่งไม่ห้วยอยู่ปัดแม่ตะบะหุ่งเบิดละบ่ ตะบะหุ่งเบิดไป ตามมากินเจ้าโคกแน่สิกินทั้งเวทีนี่ สวัสดีโตโยต้าบึงกาฬด้วยวันนี้ทั้งทีมผู้บริหารนะครับโชว์รูมโตโยต้าบึงกาฬวันนี้นำคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกรูปแบบการแสดงมือนี้มวลซืนโฮเซลแน่นอนครับพี่น้องมือนี้อากาศดีดีฝนลิ้นตอนรับขี่มาเบิดทางกับบ่ตกมาตกบัดฮอดข่อยมองฮอดกันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮอดมองพอดีเดินทางมาฮอดมือเซานี่รูดสิบไปล่ะ ข่อยก็ได้มาสิมารีวิวสุดแดนเซอร์สันดอกว่ามันแมนเบิดตีลามองหันกระได อันนี้ก็แมนเบิดตีนั่นน่ะโอ้ยอันนั้นก็แมนเบิดตีหันกระได เพิ่นก็สิถามหาแดนเซอร์ไส้เนาะแดนเซอร์ชายของเราไปงานคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพพี่น้องเออสลับปรับเปลี่ยนช่วงนี้สลับผันเปลี่ยนกันไปแน่แดนเซอร์ยิ่งแน่แดนเซอร์ชายแน่เพราะว่าลูกค้าก็ request อยู่ว่าเอาแดนเซอร์ยิ่งมาเต้นให้เบิ่งแน่จากเบิ่งผู้ยิ่งว่าซั่นเออ แดนเซอร์สวยไหมครับเพิ่งซ้อมกันได้หนึ่งเดือนก็ขาดตัวบกพร่องกะขออภัยนะเด้อแม่เด้อเอออันไหนก่อนแม่ เต้นกับเก่งบ่เออจะเป็นย่องข้างนอกแล้วเบิ้งเหลียวเบิ้งตากันเต้นกับบ่ถือ อืม เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกเต้นบ่ถือกับว่าดี เพลงไหนนะมันได้หลงรักแล้วมันได้หลงเขามาแล้วเนาะแม่เนาะกับเบิ้งกัน support กันตัวเข้ากระไดเออทายลงไปทายไปลงเฟซบุ๊กให้มันได้คลิปเลี้ยวคลิปหยังเด้อแฮชแท็กสร้างรายได้วางสิเด้อ อีดีแล้ว เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เล่นเฟซบุ๊กต้องได้เงินนะครับผมบ่แมนมาเล่นไปแล้วบ่ได้หยังเสียตะค่าเน็ตเฮาไปลงเฟซบุ๊กเฮาก็ได้เงินแม่แม่ทายไปโลดข่อยบ่ไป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 อยู่นี่ ผัวให้เงินมาเศร้าบาท เพื่อให้มาหน่อยแท้ เอ้ยบ่ทำการบ้านก็ได้เศร้าบาทเนาะ เอาแต่ใจเงินรถบ่ครับโอ้ยมาจำได้ก็ดีใจคือเอาล่ะคุณพี่คุณแม่เอ๋ยด้านหลังขอเสียงหน่อยครับ มานั่งเบิ่งคือยังงานเลี้ยงกินเลี้ยงวันเกิดแท้สันดอก โตโยต้าเพิ่งกระจ้างดีให้ขอบคุณทางทีมผู้บริหาร โชว์รูมโตโยต้าบึงกาฬด้วยนะครับอุ้ยหน้าตาพี่วี่มากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มือนี่เฮ็ดทรงผมไม่อาจจะว่าคือในรูปอันใดเด้อในรูปเพิ่งกระตัดต่อเพิ่งกระใส่แอปหยังเหมยตอกเหมยตู่เนาะตัวจริงก็อาจจะดังแมบจังหน่อยอยู่ <laughs> เอ้าโชว์ลีลาจากเบิงลีลาแดนเซอร์เฮาเด้แดนเซอร์ยิ่งเฮาเนาะเอาเดินหน้าเดินหน้าสามเก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอาจารย์ขอชมลีลาแดนเซอร์ยิ่งเฮาแน่เออ one one ขอบพระคุณค่ะ ฮึบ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  ขอบพระคุณครับ ฮึบ เร็ว จังสันเร็วมาพอกันไหม จับมือบ่แม่ขอบพระคุณนะครับ ปีนี้เฮ็ดวงครับพี่น้องทำวงดนตรีขึ้นมาเฮ็ดวงใหญ่พี่น้องทั้งบึงกาฬอย่าลืมเอื่นใส่เอื่นหาเด้อโตเกียวมิวสิกวงใหญ่สามทุ่มฮอตตีสี่ตีหากระรับเปิดพี่น้องเปิดวงวันที่แปดตุลาคมนี้ เย็นว่าแม่มือเย็นจ่อยจ่อยเขาว่าหำหน่อยที่ผี เอา เอาตีสมพ่อเมียป่าพนักไอ้ หามเบ้าเรื่องนี้พิษกระบูลลา พิษกระบูลนะแม่นะพิษกระบูลนะ เอาขอมอบเพลงนี้นะครับผมเพลงซา ปลายฟ้าปลายสวรรค์ปลายตาล ขอบพระคุณนะครับ ครับ สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะเรน หรือเพิ่นได้ยินก็เลยปลอบเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา เซลฟี่กันไหม หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล่าวว่าบ่สวง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะเรียน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบ ขอบคุณครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพายา บ่ขี้เลียดบ่กบบ่จมอีหยา ระหว่างทาง อายมีความสุขไหลลา ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้กินนี่ยังเนี่ย ท่านบอกแม่นอาย สิพาน้อง ยา จะแม่นวิดีโอข้อมาเผาเมียคักเนาะ ร้องได้ร้องช่วยกันนะครับ ท่านร้องได้กับโซ่สิบให้ร้องช่วย มาส่งเจ้าใบสำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพายัง ขอบคุณครับ บ่เขียดบ่คมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง ให้มีความสุขหลายหลาย ขอบคุณครับ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพาน้องยา อายมาส่งเจ้าแค่ครึ่งทาง โชคดีเดินนาง สมหวังที่ปลายฟ้า สมหวัง ขอให้เจ้าสมหวังไอเลือบยู่ โอ้ยคิดว่าโตเกียวหน่อยได้ป่ะเนี่ย ทำไมหน้าเหมือนฝรั่งจังเลย ทรงได้แค่ปลายฟ้าหาลา เออมาได้ซัมนีหอดซัมนีวางมันหอดซัมนีเอาอาจารย์เอาจวดต่ออย่างเดียวครับ ทำไม่ลงทำบาปไม่ลง มา บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดดอกแด อ้อฮักแอแต่ว่าอายบ่สมผู้สาวบ้านให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแทนเพิ่นบังเขาเออ อายเป็นพ่ออีนางต้องกินทางหยุดไว้กลางทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ นคงบาปเหลือเกินถ้าน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไรเดียงสาภรรยาก็นัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลาง อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชุดทางใจ เศร้าสะดืออา ฮักไปกันบ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องฮักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง ฮักหลายก็เห็นบ่ลงดอกย่านบาป ย่านบาปกินหัว ลูกไรเดียงสาพันรยากนาง น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รังลา อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชุดทางใจ เศร้าสะดืออาย ฮักไปกันบ่ดี ให้รักนี้หยุดไม่ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องฮักอายแต่น้องทำบ้าบ่ลง เตรียมตัวเตรียมตัว เพลงหากินนี่แม่ มันรอมันตรงมันติบระพุ่มระทมหรือไทยมันอ่อนระถวยไปทั้งใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเรือนหอ เรื่องไปในงานมันดังสถานสันหลังข้างงานกันไอสะโทกอกสะเกิดขึ้นที่เสียเขาแท้แท้ลันน้อง เขาคงสีคันเขาคงสีย่องหยุดปอกอ่อนยอกเราแต่สีเฮ็ดกันโลดเพราะบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญเอลสาเดอร์สมัยแดงขึ้นสาวันสันในอุ่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห่งขึ้นฮอตไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้ากอดแรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญชื่ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแห่เจ้าบ้าเงินหนาหน้าตากาล่วงบานหลังท่อวังใจน้องมาเทบ้างบานดื่มเงินเขาป่วยมันกันได้ เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พลาดบานหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินทับเจ้าจนสอดแจ้งกินเดี๋ยวจังแม่นซาแลงใจ แซมดีมีแห้งแซมเดมีเฮียลืมไอใจแต่คืนสาวันสั้นได้อื่นไอเน่เดือนยามเธอมีแห้งเดือนฮอตไอเน่เดือน ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดสู้กอดแรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญชื่ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแห้ง คืนฮอตอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดสู้กอดแรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญสื่ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินหนาหน้าตากาลัวบานหลังคอบังใจน้องมาเทบ้างบาดดื่มเงินเขาป่วยมันกัดได้กว่า เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบานหลังพ่อใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกดีละเขาสิเปิดฉากกับการแสดงกินทับเจ้าจนสอดแจ้งคิดแล้วจากแม่สาแรงใจ แซมดีมีแห้งแซมเดีมีเฮียไอ้ใจแต่คือสาวะสั้นไหนอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งพื้นฮอตไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้ากอดแรง อาเอิญให้แน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญเสืออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณ ฟังเพลงแล้วฟังลำสำคือให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อทราย จวดกันต่อครับ
สตอนช่วงนี้ก็ลองก็ล่ำแล้วกันครับผมช่วงนี้เพิ่นว่าซานี่ฮักกันบ่ได้ซาหนาจะฮักกันไหมเด้อบอสเด้อ
เออ จังหากันไหมล่ะ
แนมหยังบอส
โอ้มันนี่คือรอเถอะวะ
เบย ดึกเดือนเดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือทางหักอายในใจน้องส่องบ่มี ละจังแม่ในชาตินี้ อายนั้นหักแต่เธอละอาย สาธุเด้อชาติสิไม้มีใจ หากพี่ชายแน่เด้อ น้อง จวดอย่างเดียวพี่น้องช่วงนี้มา ใจเราเอ่ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้า